สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มากันอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 12 นะคะ กันยายน 2567 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องจ้ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ พี่น้องจ๋าพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์ด่วนเลยค่ะนะคะ ถึงเวลาที่จะนะคะ เราจะดูในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วนะคะ พี่น้องขาเนาะว่าเรามีโอกาสประมาณไหน แล้วก็มีตัวเลขนะคะ เป็นแนวทางด้วยเนาะทัก ID ไลน์ค่ะ และพี่น้องท่านไหนที่ต้องการเรียนดูดวงง่ายๆ ตามแบบฉบับของป้าหมอตอนนี้มีโปรพิเศษอยู่นะคะ พี่น้องขาเนาะมีส่วนลดเยอะแยะนะคะ แล้วก็การันตีนะคะ เรียนจบหลักสูตรนะคะ เป็นหมอดูได้มืออาชีพด้วยนะคะ พี่น้องค่ะทัก ID ไลน์ด่วนเพื่อตรวจสอบนะคะว่านะมีกลุ่มเรียนนะคะ ตรงกับที่เราต้องการไหมและหลักสูตรนะคะ ว่าด้วยเรื่องอะไรนะคะ ว่าอย่างนั้นนะคะรออยู่นะคะพี่น้องคะนะเชิญทัก ID ไลน์เลยค่ะ มาทำนายดวงรายวันกัน มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ไปไหนเอ่ยนะคะ นั่นหมายความว่าเราอาจจะเดินทางนะคะทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จค่ะ มีปัญหาอะไรก็สามารถแก้ไขได้ เรื่องงานเด่นมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์งานใหม่ๆสอบงานติดนะคะ และก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องบุญกุศลทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะ เน้นในเรื่องของการเสริมดวงเสริมบุญจะดีมาก ในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์จ้ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข71แล้วก็20 7120ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ขึ้นเดทระมัดระวังเรื่องสุขภาพจบเริ่มต้นใหม่นะคะ อย่างนี้ก็ได้สิ้นสุดเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ แต่ย้ำเน้นสุขภาพของเราให้ระมัดระวัง และอาจที่จะเดินทางเหมือนกันอย่างเร่งด่วนนะคะประสานงานนะคะ หาลูกค้านะคะ หาสินค้ามาจำหน่าย ติดต่อประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่สำเร็จแล้วค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นี่เห็นไหมคะเริ่มโครงการงานใหม่โปรเจกต์งานใหม่ๆได้เลย มีผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดี ในวันพรุ่งนี้ ก็ถือว่าดวงโอเคระมัดระวังเรื่องเดียว คือเรื่องสุขภาพจ้ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข13แล้วก็55 13 55ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ ใจดีมีเมตตานะคะ นิ่งขึ้นสงบขึ้นนะคะ นี่นะคะ ไม่หวั่นไหวต่อปัญหาอุปสรรค และก็อาจจะเดินทางหาหมอนัดนะคะ หรือแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เดินทางแล้วก็ทุกอย่างก็สำเร็จเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ มีความเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนี่นะคะ โดยปกตินะคะ พี่น้องวันอังคาร แล้วก็ดูแลครอบครัวบริวารได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 6แล้วก็86ค่ะ4 6 8 6ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะสุขภาพดีขึ้นพบทางออกทางสว่างโชคลาภมีนะคะพี่น้องคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องการงานก็สามารถควบคุมได้ทั้งกิจการและก็บริวารสิ่งที่สำคัญในวันพรุ่งนี้อย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะพี่น้องคะเนาะอึดอัดกดดันตัวเองแต่จริงๆแล้วมีทางออกนี่เขาเรียกว่าหาเรื่องใส่ตนเองโดยล้วนเลยสำหรับแปดดาบนะทุกเรื่องด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังแล้วก็สุขภาพปวดเนื้อปวดตัวเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะพี่น้องจ๋านะนี่อันนี้ระวังค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารคนรักก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1948 1948ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะและก็ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางเรื่องของลูกค้าสินค้าธุรกิจขายของออนไลน์ขายดีดีค่ะนะคะแต่ว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านระมัดระวังสุขภาพเหมือนกันดูว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียโรคเก่ากำเริบเช่นว่าปวดหัวปวดไมเกรนระมัดระวังนะคะพวกนี้นะอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอากาศชื้นเราจะไม่โอเคเอาลดในเรื่องความวิตกกังวลลงเหมือนกันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3 2 4 1 3 2 4 1ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีว่าไงจ๊ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีเจอข่าวดีนะคะกิจการที่ทำเป็นกลุ่มนะกิจการในเรื่องของเครือข่ายดีเยี่ยมนะคะแล้วก็ห้ามคิดลบคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะหรือมีปัญหาเก่าๆย้อนกลับมาแก้ไขไม่เป็นไรแก้ไขได้เรื่องเงินมีเม็ดเงินเดินทางมีเม็ดเงินเข้ามาเงินหมุนเข้ามาไม่ขาดมือนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ถือว่าไพ่ออกมาดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข เลขเก่าก็ได้ค่ะนะคะที่เราเคยได้รับโชคลาภหรือเกี่ยวข้องกับภาณะของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข6542 6542ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ว่าอย่างไรพี่น้องวันศุกร์นะคะขึ้น8ไม้เท้านั่นหมายถึงการงานเยี่ยมนะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์อาจจะมีเรื่องผิดอกผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะส่วนเรื่องเงินดีนะคะดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหรือมีคนนำช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องละจ้ะนะจ๊ะแล้วก็เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะนี่หรือได้อะไรมาแบบเปิ้ลๆก็ได้สำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข8นะคะ5 1 2 8 5 1 2ขอให้เฮงๆค่ะคราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์จ้ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน ติดดาบติดกับกดดันตัวเองอึดอัดมีหนึ่งอย่างสองอย่างให้เลือก ให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอาจจะมีในเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ พี่น้องระมัดระวังนะสัญญานะคะ อ่านให้ดี แล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆคนรักนะ หรือมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความอึดอัดเรื่องของการเงินเนาะเงินไม่คล่องเงินฝืดแต่ก็สามารถบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์อย่าได้กังวลเรื่องของการเงินนะคะ พี่น้องคะมีเงินเข้านะบริหารจัดการเข้านะคะ พี่น้องนะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะสองเรื่องที่ต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้จ้ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข2184 2184ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้ะ